สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาชมดอกไม้กัน โอ้ยเหี่ยวโรยลาแล้ว หอมจังเลย อุ๊บ มันจะอยู่แถวฟิตกาเลยจัน สวยมากเลย หอมหอม หอมก็ยังดอกแก้วบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแถวเลยเลี้ยงไว้ เป็นแถว เขาเรียกดอกอะไรเอ่ย เพื่อนเพื่อนรู้แล้วบอกหน่อยนะคะ เขาเรียกดอกอะไร โอ้ยงาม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  สวยจังเลย เป็นอุโมงค์ อ๋อเฮ็ดทางเดิน ให้คน บ่ต้องข้ามถนนเลยจ้ะนี่ ไม่ต้องข้ามถนน ตรงนี้ก็สิมี โบนด โบนดร้านช็อป เฮา เฮาสิไปเบิ่ง ร้านขายของ ร้านขายของไอ้อาหารไทยจ้ะ โบนด เราจะไปดู ร้าน ช็อปไทยนะคะ ฟิสกา ชื่อมันชื่อฟิสกา ฟิสกาไอซ์แลนด์ ร้านอาหาร ซุปอะไรเนี่ย อ๋อ ก๋วยเตี๋ยว ร้านจีนหรือเปล่า บ่เคยมากินเลยจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิแซ่บบ่ นี่เด้อจ้ะฟิกะ ฟิกะ ฟิกะ ของมาใหม่หลายๆเด้อจ้ะ